เดือนสิงหาคมก็นับเป็นเดือนเกิดอาเซียนนะคะ และขณะนี้ดิฉันอยู่ที่บ้านเกิดอาเซียนที่แหลมแท่นชลบุรีนะคะ ข้างหลังดิฉันเป็นเก้าอี้ที่รัฐมนตรีต่างประเทศจาก ห้า ชาติสมาชิกอาเซียน ร่วมนั่งพูดคุยในบรรยากาศสบายๆใกล้ชายทะเลก่อนจะหาข้อสรุป แล้วก็นำไปสู่การลงนามปฏิญญาอาเซียน ที่ร่วมลงนามกันเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบ ค่ะ อาเซียนก่อกำเนิดในช่วงที่โลกเผชิญสงครามเย็น และความขัดแย้งทางแนวคิดการเมือง ระหว่างฟากสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ อย่างรัสเซียจีนและเกาหลีเหนือ กับแนวทางประชาธิปไตยที่นำโดยสหรัฐและชาติตะวันตก ความร่วมมืออาเซียน มุ่งเป้าป้องกันการแทรกแซงกิจการภายในภูมิภาคของชาติมหาอำนาจ ท่ามกลางสถานการณ์ในปัจจุบันที่การปะทะสงครามรัสเซียยูเครนยังคงเดินหน้า คาบสมุทรเกาหลียังคงร้อนระอุ ได้เห็นการเตรียมพร้อมซ้อมรบ เร่งเพิ่มกำลังทางทหารบริเวณช่องแคบไต้หวัน ไปจนถึงการเผชิญหน้าที่ตึงเครียดบริเวณทะเลจีนใต้ที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง ความขัดแย้งและความไม่ลงรอยของสองชาติมหาอำนาจสหรัฐและจีน ทำให้บรรยากาศและวาทกรรมสงครามเย็นถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงอีกครั้ง อาเซียนไม่จำเป็นต้องเลือกข้าง และไม่มีประเทศไหนควรต้องถูกบังคับให้เลือกข้าง คือคำยืนยันหลายครั้งจากทั้งสหรัฐและจีน แต่ในทางปฏิบัติ แต่ละชาติสมาชิกอาเซียนต่างก็มีธงในใจ ผู้เชี่ยวชาญมองปัญหาความเป็นหนึ่งเดียวกันของอาเซียน ในความขัดแย้งชาติมหาอำนาจ
คือเรื่องนี้ค่อนข้างยากอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่าอาเซียนบางประเทศก็ใกล้ชิดกับมหาอำนาจบางประเทศอย่างค่อนข้างชัดเจนนะฮะก็คิดว่า เอ่อ เราอาจจะต้องยอมให้มีสอง track อะ track หนึ่งก็คือเป็นรายประเทศเนี่ยเขาก็คงจะมีความร่วมมือพิเศษกับกับบางประเทศได้ แต่ในฐานะอาเซียนโดยรวมเนี่ยมันน่าจะต้องมี เขาเรียกว่า common denominator หรือว่าตัวหารร่วมแปลว่าตัวหารร่วมเนี่ยคือว่ามีจุดยืนร่วมกันในบางประการเนี่ยอย่างเช่นเราจะต้องไม่ ไม่เอ็นเอียงเข้าข้างมหาอำนาจประเทศใดมากเกินไป แล้วพยายามที่จะ หาแสวงหาความร่วมมือจากหลาย ๆ ประเทศในหลาย ๆ ด้านเนี่ยตรงนี้มันจะต้องเป็นจุดยืนร่วมกัน
Heard me say before,
ขณะที่การกระชับความร่วมมือทางการทหาร
Japan.
การรวมกลุ่มด้านความมั่นคง ระหว่างชาติมหาอำนาจต่างๆเริ่มชัดเจนมากขึ้น นักวิเคราะห์มองว่าอาเซียนต้องย้ำจุดยืนที่จะไม่ไปเข้าร่วมกลุ่มทางทหารใด
Number one priority, ASEAN must not stay off track and ally to join military of any group and any side, because ASEAN is a non-military group. ASEAN is to promote peace, stability, and prosperity. ASEAN, of course, can prepare the readiness. The least we can do is to ensure that stability of the region will be maintained.
เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐ อินโดนีเซียประจำประเทศไทย
So that's why we have discussed and we have a
ย้ำว่าการเดินหน้าของอาเซียนท่ามกลางความขัดแย้ง คือยึดแนวทางอาเซียนเป็นศูนย์กลาง นอกจากความมั่นคงทางทหารในรูปแบบเดิม เอกอัครราชทูตอินโดนีเซียย้ำความท้าทายรูปแบบใหม่ที่อาเซียนต้องรับมือ
So the food security is very important. But of course, in this situation also the, uh, uh, the, the energy security also very important. And also the taking care of the, our environment is very important because it's related to, uh, our, our, our depend on the, the food. So we have to also to take care of our environment. That's why the green industry, yeah, and the suitable, uh, the, the, uh, sustainable developments on the issue of the environments and the green industry is very important too.
Kerjasama konkret
อาเซียนเดินหน้ามามากกว่า ห้า ทศวรรษ
juga akan
ผู้เชี่ยวชาญเห็นตรงกันถึงความจำเป็นของอาเซียนที่จะต้องจับมือให้แน่นขึ้น และบทบาทของอาเซียนที่จะก้าวขึ้นเป็นกลุ่มประเทศมหาอำนาจระดับกลาง ท่ามกลางโลก หลายขั้ว
One more time.
ชลันทรโยธา
One, two, three, smile.
สมุทรไทยพี บี เอสรายงาน
Thank you.